สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ พบกันวันนี้ในหัวข้อเรื่อง 5 ข้อที่ทำให้ผู้หญิงเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่เข้มแข็ง เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเจอผู้หญิงที่เธอเป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งในจิตใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ทิปก็เลยมี 5 ข้อนะคะ ที่ผู้หญิงหลายๆคนเลยนะคะ เธอจะมีอยู่ในตัวเธอ ไปฟังกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะ ข้อแรกเลย เธอจะเป็นคนที่มีสติค่ะ การมีสตินะคะ มันช่วยหลายๆอย่างเลย การมีสติช่วยให้เราคิดค่ะ หยุดคิดพิจารณา มีสติ มีปัญญา ถูกต้องไหมคะ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ การที่จะทำให้เกิดสตินะคะ หลายๆคนจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างทิพย์เนี่ย การสร้างสติอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการที่มีเวลาได้ไปสวดมนต์นะคะ ได้นั่งสมาธิหรือทำสมาธินะคะ แม้แต่การนอนก่อนนอนเราก็สามารถทำสมาธิได้นะคะ หลับตาทำสมาธิก็ได้เหมือนกัน การทำสมาธิมันจะช่วยให้จิตใจของเราสงบ บางครั้งที่เราเจอกับปัญหาอะไรนะคะ เราจะต้องมีสติค่ะ คิด แก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เราต้องรู้จักปล่อยวางด้วย การปล่อยวาง การให้อภัย การไม่คิดร้าย ไม่คิดแค้น จะทำให้เรามีความสุขสบายใจค่ะ ข้อ2ค่ะ การรู้เท่าทันอารมณ์โกรธค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้จักควบคุมอารมณ์โกรธนะคะ รู้เท่าทันอารมณ์โกรธ เราก็จะรู้แล้วว่าเราอะจะโกรธทำไม พอโกรธไปเนี่ยนะ คนที่จะรู้สึกแย่ คนที่จะอารมณ์ไม่ดี คนที่จะรู้สึกขุ่นมัว มันคือตัวของเราเองค่ะ นอกจากตัวเราเองด้วยนะที่เราเป็นนะ เวลาเราโกรธอะเราอาจจะไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อคนอื่นนะคะ ไปพูดไม่ดีกับคนอื่นด้วย บางคนถึงขั้นต้องไปทำร้ายคนอื่นนะคะ มันส่งผลกระทบส่งผลเสียต่อคนอื่นคนที่อยู่รอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์โกรธนะคะ รู้เท่าทันอารมณ์โกรธของตัวเอง และก็พยายามที่จะปล่อยวางอารมณ์โกรธนี้ ข้อ 3 ค่ะ ไม่คิดเล็กคิดน้อยค่ะ ปล่อยเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มันผ่านไป ไม่เก็บมาคิดเป็นอารมณ์เป็นซะทุกเรื่อง บางทีเห็นใครทำอะไรเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของเรานิดหน่อยนะ บางทีเราก็จะเก็บมาคิดคิดมาก โอ๊ยทำไมต้องทำอย่างนั้น โอ๊ยทำไมทำอย่างนี้เนี่ยทำไม่ถูกนะ ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ ถ้าเรายิ่งเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะ มันจะทำให้เราอะ มีเรื่องที่จะคิดอะไรที่มันแบบมันบางครั้งมันดูไร้สาระนะ ไอ้เรื่องไร้สาระพวกนี้มันมาทำให้เรา เสียเวลา แทนที่เราจะเอาเวลาในการที่เราจะคิดอะไรพวกนี้นะคะ ไป คิดทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกมากมายนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อนี้ ก็สำคัญนะ ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นค่ะ ประมาณว่าเราจะไม่ไป ก้าวก่าย ใน เรื่องของคนอื่น ไม่พยายามที่จะคิดแทนคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ ไปบงการชีวิตคนอื่น บางคนชอบที่จะ บงการชีวิตคนอื่นค่ะ ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ ต้องทำแบบนี้ถูก บอกเขาอย่างเดียวไม่พอบังคับค่ะ คือการบอกหรือว่าการแนะนำการเตือน โอเคตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการที่เราหวังดีต่อเขานะคะ แต่ว่าไม่ใช่การที่เราไปบงการให้เขาว่าจะต้องทำแบบนี้ จะต้องทำแบบนี้ จะต้องทำแบบนั้น การที่เราไปบงการชีวิตคนอื่นนะคะ นอกจากมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกเครียดอะเครียดเพราะอะไร เพราะว่าเราคาดหวังอยากให้เขาทำอย่างใจของเราใช่ไหมในเมื่อมันทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้อย่างใจของเราเนี่ย ตัวเราเองอ่ะก็จะเป็นคนเครียดค่ะ ตัวเราเองต่างหากที่จะเป็นคนที่ไม่มีความสุข แถมคนที่ถูกเราบังคับนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกอึดอัดไม่มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ และข้อ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือ เป็นคนที่มีความสุขกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เป็นคนที่มองหาความสุขได้ จากทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ก็อย่างเช่น การที่เรามีความสุขกับการทำงานค่ะ มีความสุขกับทุกสิ่งที่เราทำ เราจะรู้สึกว่าเราอยากทำอยู่ตลอดถูกไหมคะ อะไรที่มีความสุข อะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข เราก็อยากจะทำอยู่ตลอดใช่ไหมคะ เวลาที่เรามาที่ทำงาน เราก็รู้สึกมีความสุขกับเพื่อนร่วมงาน กับผู้บังคับบัญชาหรือกับลูกน้องนะคะ ถ้าเรามีความสุขที่ทำงานของเรามีความสุข มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราอยากไปทำงานอยู่ตลอดถูกต้องไหมคะ กลับมาจากทำงานนะคะ นอกเวลางานบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง พูดคุยกับเพื่อนบ้าง เพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้ใจ ตรงนี้ก็มีความสุขอีกเช่นกันนะคะ อยู่บ้านเราก็อยู่กับครอบครัวที่มีความสุขค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่ ญาติพี่น้อง ลูกหลานนะคะ ตรงนี้ก็มีความสุขอีกเช่นเดียวกัน คนที่มีความสุขได้กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขา มันไม่กดดันนะ ต่อให้เขาเจอเรื่องที่กดดันแค่ไหนนะคะ ก็คือข้อแรกถ้าเขาเป็นคนที่มีสติใช่ไหมคะ เขาก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นไปได้อย่างง่ายดาย ก็ผ่านไปค่ะสำหรับ 5 ข้อที่ทำให้ผู้หญิงเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีจิตใจที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งมากเลยนะคะ หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีให้แข็งแรงนะคะ ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย